เบอร์มิจฉาชีพบวก ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หก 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 นะครับ อันนี้คือเบอร์ของมิจฉาชีพที่มันจะเปลี่ยนรูปแบบให้กับเราได้ไปหลงเชื่อของมันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่หลงเชื่อพวกของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ โดยเบอร์เนี้ยนะครับขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก มีบวกมาอีกนะครับ รอบนี้รอบก่อนไม่มีบวก แต่รอบนี้มีบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หก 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 นะครับ ซึ่งเบอร์เนี้ยโทรมาบอกว่าเป็นพัสอ่าจาก อ่าจากไปรษณีย์ นะครับ แล้วก็มีพัสดุตกค้างนะครับ ซึ่งพอฟังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่ามิจฉาชีพรู้ตั้งแต่ตอนที่เป็นเบอร์แล้วนะครับ เห็นเบอร์ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นพวกมิจฉาชีพ ถ้าขึ้นด้วยเบอร์แปลกๆ ขึ้นต้นด้วยอะไรที่มันยาวๆ มันเป็นตัวเลขยาวๆอยู่นะครับ หลายตัวอยู่นะครับ อันเนี้ยรู้เลยว่าเป็นพวกของมิจฉาชีพ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ได้เบอร์แปลกๆขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกอะไรเงี้ยนะครับ หรือเป็นเบอร์ที่มันยาวผิดปกติอ่ะไม่ต้องรับนะครับ วางสายทิ้งไปเลยกดวางสายทิ้งไปนะครับ ซึ่งผมวางผมรับสายเนี่ยผมก็รับสายเพื่อที่จะดูว่ามันจะพูดว่ายังไง เพื่อที่จะดูว่ามันโทรมาจากหน่วยงานไหนนะครับ ซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยมันก็อ้างหน่วยงานนู่นนี่นั่นสารพัดไปเรื่อยของมันนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเบอร์ศูนย์อ่าบวกศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หก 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 เบอร์นี้คือมิจฉาชีพนะครับที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่มาโดยการขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ อ่ารอบก่อนเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับ แต่มันลงท้ายด้วยหนึ่งหกหกหกเหมือนกันนะครับ แต่เครื่องหมายก็ขึ้นต้น รอบก่อนไม่มีเครื่องหมายบวกนะครับ ขึ้นต้นด้วยศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับ แต่รอบนี้มามีเครื่องหมายบวกขึ้นต้นด้วยศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับ แต่มันลงท้ายด้วยหนึ่งหกหกหกอันนี้คือมิจฉาชีพนะครับมันใช้โปรแกรมพิเศษของมันนะครับ เพื่อที่จะโทรออกไปยังเบอร์โทรศัพท์ทุกๆเบอร์ได้ โดยไม่ต้องผ่านการตรวจสอบจากกสทช.นะครับ อันนี้คือพวกมิจฉาชีพมันมันฉลาดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่เราเป็นประชาชนเนี่ยถ้ามีเบอร์แปลกๆมาเราก็ไม่ต้องรับสายนะครับ หรือถ้ามีข้อความเสียงอัตโนมัติบอกว่ามีพัสดุตกค้างบ้างบัญชีของคุณเกี่ยวข้องกับยาเสพติดบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ ทางที่ดีก็คือเพื่อความ สบายใจของเรานะครับ เราก็ต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันตั้งเอาไว้นะครับเผื่อกันพลาดนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โอนเงินไปให้ใครแบบที่ไม่รู้ไม่รู้ที่มานะครับ ไม่รู้ที่มาไม่รู้ที่ไปอ่ะการโอนเงินไม่รู้ที่มาไม่รู้ที่ไป ถ้าเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ เราก็ไม่ต้องไป เดือดร้อนอะไรนะครับ ถ้าเราโอนเงินไปแล้วรู้ว่าโอนไปให้คนนี้โอนไปให้คนนั้นโอนไปให้คนนู้นนะครับ ที่มีตัวตนอยู่จริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่า จะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ